จริงๆจริงๆตอนนี้อยู่เหมือนแบบทดลองรับอะครับพี่เพราะว่าจริงๆ เรียน เรียนทุกวันเลยมีลาวทุกวันลาวลาวอร์ดนะฮะลาวอร์ดทุกวันตอนเช้าแต่วันเสาร์ที่จะลาวแบบว่าแค่ครึ่งวันอะไรเงี้ยลาวถึงประมาณสิบโมงก็เลย นั่งเครื่องลงมาต่อได้เลย
จริงๆช่วงนี้จะกลับมารับงานเหมือนเดิมแล้วป่ะคะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ครับก็คือยังไม่ถึงกับเหมือนเดิมเพราะว่าเพราะว่ามันก็บางบางเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมีเข้าเวรถ้าเข้าเวรคือจะถึงห้าทุ่มอะไรเงี้ยก็ก็ลงมาไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับถ้าเกิดคือเพิ่งทำไปแค่ครั้งเดียวอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วถ้าเกิด ไม่ไหวก็อาจจะเพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากพี่เพราะว่าเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ต้องนั่งรถตู้ต่อแล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นหกโมงเช้าไปลาวต่อตอนเช้าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างหนักเหมือนกัน ตอนนี้ยังไหวอยู่ฮะแต่ว่ามันจะมีบาง บางอาทิตย์อย่างอาทิตย์นี้แหละที่ขึ้นมาวันนี้ปุ๊บแล้วก็ลงไปใหม่แล้วก็ขึ้นมาต่ออีกอะไรเงี้ยต่อต่อกันมันอาจจะอาจจะไม่ไหวเดี๋ยวต้องขอดูก่อน
เห็นครั้งแรกเราบ่นในอินสตาแกรมแบบว่าบ่นแบบว่าเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆก็ครับ
แล้ว แล้วเรากลับมาแบบกลับถ้าเกิดกลับมารับงานเหมือนเดิมมันจะไหวเหมือนเดิมไหม
อ๋อลิคิดว่าคงไม่เหมือนเดิมครับคงไม่ได้รับเหมือนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วแล้วก็เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ได้บางอาทิตย์อะไรเงี้ยครับก็คือ คือจริงๆที่ลง ไอ จี ก็แบบ อยากให้คนรู้ว่าก็ก็เหนื่อยอยู่นะอะไรเงี้ยแค่อยากให้รู้เฉยแต่ก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกก็คือ อยากว่าให้ก็เหนื่อยอยู่นะถ้าไม่ไหวก็ให้เข้าใจกันนะอะไรเงี้ยครับ
ลิ
ใช่ครับพี่เพราะลิก็ตอนแรกลิก็คิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวหายไปก่อนแล้วมาใหม่คนก็คงจะโอเคมั้งแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า อ่าถ้าเกิด เราประคองไปได้เนี่ยแล้วก็ก็ค่อยๆประคองไปดีกว่าอย่างมีงานใหญ่ของบริษัทอย่างเงี้ยอย่างเช่นสิบปีคอนเสิร์ตเดอะสตาร์อะไรเงี้ยลิก็พยายามเคลียร์คิวมามาให้ได้เงี้ยครับอืม
ใจจริงเราริทอยากทั้งทั้งเป็นหมอแล้วทั้งทำงานในวงการอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเอาจริงๆก็อยากอย่างนั้นฮะถ้าเอาจริงๆก็อยากงั้นแต่ว่าตอนนี้ อนาคตมันก็ ก็เลือกไม่ได้ครับเพราะไม่รู้ว่าจบไปจะจะต้องไปประจำอยู่ที่ไหนต้องใช้ใช้ทุนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเวลามาทำงานไหมก็ไม่มีใครตอบได้ยกเว้นว่าถึงเวลาวันนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้ก็เน้นหนักไปทางนู้นมากกว่า
ใช่ตอนนี้เน้นเรียนครับก็คือถ้าเกิดว่างจริงก็ค่อยจะค่อยจะทำงานถ้าเกิดไม่ว่างก็คือจะไม่รับงานหมายว่าถ้าเกิดมีเรียนก็จะไม่รับงานเลยใช่ครับ
ถ้าสมมติลิศหายไปอย่างเงี้ยแฟนคลับเข้าใจไหมคะได้ทำความเข้าใจกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้ไว้หรือยัง
เอ่อเรียกว่าแฟนคลับเข้าใจนะฮะเรียกว่าแฟนคลับเข้าใจเพราะว่าเขาอย่างที่บอกคือแค่อยากจะพูดให้เขารู้ว่าเราเราเหนื่อยอยู่นะแล้วก็มานั่งอ่านในคอมเมนต์อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดไม่ไหวก็ไม่ต้องรับก็ได้เขาเข้าใจอยู่อะไรเงี้ยครับอืม
อย่างนี้ต้องเบรกงานไปเลยไหมครับพี่ว่างานเรียนเราก็
ตอนนี้ยังไม่ ตอนนี้ยังไม่ถึงกับเบรกครับก็คืออย่างที่บอกคือไหวแค่ไหนเท่านั้นมีเวลาว่างก็ก็ทำถ้าไม่ว่างก็ไม่ทำไม่หักโหมเกินไปใช่ครับ
แฟนคลับให้กำลังใจเยอะไหม
อะไรนะฮะ
แฟนคลับให้กำลังใจเยอะไหม
แฟนคลับให้กำลังใจเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเวลาที่ไปงานไหนก็คือ คนคนดูหรือแฟนคลับที่ไปตามงานจะเยอะมากจะเยอะเป็นมากแบบเป็นสองเท่าสามเท่าเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าก็ไม่ค่อยได้มีงานให้ดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเสียดายไหมคะกับวงการนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องเราต้องแบบเฟดตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายไหมล่ะฮะเสียดายก็เสียดายครับเสียดายน่าจะเสียดายมากด้วยเหมือนกันแต่ว่าแต่มันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ถ้ามันจะต้องหายไปจริงๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นหมอก็ก็ดีเป็นเป็นเป็นอาชีพที่เราก็อยากเป็นตั้งแต่เด็กด้วยแล้วก็แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยยิ่งตอนนี้ได้คือแต่ก่อนมาเรียนในห้องเลคเชอร์ไงตอนนี้มันแบบได้เดิน round ward ได้รักษาคนไข้จริงๆแล้วมันก็ยิ่งแบบมีกำลังใจมากขึ้นที่จะแบบรักษาคนอะไรเงี้ยมันก็แบบมีความสุขมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดตรงนี้หายไปจริงๆก็ไม่เป็นไรครับอืม
ทางทางต้นสังกัดว่าไงบ้างครับ
อะไรนะฮะ
ทางต้นสังกัดว่าไงบ้าง
ต้นสังกัดตอนนี้ก็คือคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าให้เรียนให้เรียนก่อนแล้วถ้าเกิดอะไรที่สามารถมาร่วมได้เช่นคอนเสิร์ตใหญ่หรือว่ามีงานที่สามารถมาได้ให้มาแต่ว่าเราจะไม่แบบว่าหักโหมเรื่องงานใช่ครับแล้วพอจบปุ๊บเนี่ยเราจะมาเริ่มเริ่มคุยเส้นทางกันใหม่แล้วว่าว่าจะทำยังไงครับใช่ฮะ
นี่ตอนดาววอร์ดคนไข้จำได้ไหม
อะไรนะฮะ
ตอนดาววอร์ดคนไข้จำได้ไหม
จำได้หน้าที่หลักก็ถ่ายรูปทุกวัน <laughs> ถ่ายรูปทุกวันก็มีคนไข้เข้ามาขอถ่ายรูปด้วยบางคนก็เป็นญาติคนไข้อะไรเงี้ยเขาก็มาเยี่ยมคนไข้ก็มาขอถ่ายรูปกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ่ะล่าสุดเหมือนมาเข้าพิธีรับชุดกาวแล้วเออเป็นไงบ้างคะ
ครับ ตื่น
เข้าพิธีนี้เหมือนจะได้เป็นหมอครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ใช้เสื้อกาวจริงๆแล้วก็เดินราวบอร์ดทุกวันก็ได้ตามดูคนไข้จริงๆทุกวันก็ดีใจมีความสุขแล้วอิ่มใจได้เห็นคือเรายังไม่ไปเราถือว่าเป็นเป็นเด็กสุดของคนที่คนไข้เรียกว่าหมอตอนนี้แต่คนไข้เขาก็แบบเห็นเราไปไปดูเขาไปพูดคุยกับเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็มีความสุขเขาก็ยิ้มแล้วอะไรเงี้ยครับอืม
ให้ของขวัญด้วย
ฮะ อ๋อของขวัญก็ถ้าจะเป็นแบบเขาก็สัญญาไว้ว่าแบบว่า ถ้าเรียนได้ เอ ก็จะให้สิบบาทอะไรเงี้ยใช่ใช่ฮะ
ก็ได้ทองมาสิบบาท
ก็ ก็ได้ไปแล้วได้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 กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้แต่มันก็ ตอนแรกมันไม่ค่อยได้ไงพี่มันก็ได้ยากเหมือนกันหลังๆมันก็ได้เอาได้เอาเพราะอะไรไม่รู้ <laughs> ฮะ เกินห้าครับ ก็ ก็ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันประมาณสองปีแล้วไงพี่ให้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับอืม โอ้โหถ้าถ้าได้ เอ ตอนตอนตอนชั้นคลินิกเนี่ยตอนที่ไปรักษาคนเนี่ยคือได้ยากมากนะก็คือไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยครับอืมใช่ครับอืม